สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ ก็มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ไปสรุปผลก่อนนะคะของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ว่าสูตรเม็ดเดียวนะคะ ให้เข้าหรือหลุดเนาะ อ่าสำหรับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะของเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แอดให้เด่น ห้า ไปวิ่งรูดที่ ห้า นะคะ ก็มารอบแรกนะคะ รอบเฉพาะกิจรอบเดียวเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋ามาตัวกลับนะคะ ก็ ไม่ชื่นใจนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ชื่นใจไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวัน อ่า วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะสำหรับใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะคะ พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางก็เข้ารอบเดียวนะคะ นอกนั้นไม่มานะคะ มาหกห้าตัวเดียวโดดๆนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พูดมากๆก็ลิ้นแข็งนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้อง รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดก็ไม่รู้จะรีบพูดไปไหนเนาะพี่น้อง พูดช้าๆก็ได้เนาะแต่แอดเป็นคนที่พูดไวนะคะ พี่น้อง กลัวพี่น้องจะรำคาญนะคะ รีบพูดรีบเสร็จนะคะ พี่น้อง เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องจ๋า แก้มือกันใหม่เนาะมาแค่เม็ดเดียวนะคะ หกห้า นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันนี้แก้มือใหม่นะคะ วันนี้แอดให้เด่นเจ็ดนะคะ ก็วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ มารูดกันนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ ถ้าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะ รับชมเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเนาะ ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ไม่ทราบจริงๆเนาะว่าจะมาตัวไหนเนาะ ก็ทำไปตามสูตรนะคะ พี่น้อง มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ ถ้าเข้าทุกงวดเดี๋ยวเจ้ามือเจ๊งนะคะ ก็วันนี้สงสัยอยากจะพักผ่อนเนาะมาตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ไม่มาสงสัยพักเหนื่อยนะคะ พี่น้อง ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ